สวัสดีค่ะ พี่น้องอีสานทำกินค่ะวันนี้พี่น้อง เข้าป่ามาหาเห็ดอีกค่ะ มาพ้อหมู่แล้วหมู่เห็ดละโงกพี่น้องเอ้ยนี่ค่ะ หมู่เห็ดละโงกหมู่บ่ใหญ่ปานใดต้องหาหมู่อีกก่อนค่ะ พี่น้องออกอยู่ค่ะ พุ่น พี่น้อง อายเอาเก็บเอาค่ะ เก็บเอา เห็ดละโงกเหลืองพี่น้องเอ้ย เห็ดละโงกเหลือง โอ้ยผู้ใดมาพ่อข่อยละบัดนี้พี่น้องเอ้ยจะเฝ้ามาเด้อข่อยขี่อยู่ ข่อยขี่อยู่เด้อ
มันคืองามแท้
พี่น้องเอ้ยงามบ่พี่น้องดอกกำลังงามงาม
อ่อนซ้อนเด้อเดี๋ยวหากันค่ะ
หาทางนั้นเด้อ
หาทางไหน
หาทางมันสิมีเป็นหมู่
คุณงามแท้
น้องเอ้ย งามบ่เห็ดละโงกเหลืองพี่น้อง เห็ดละโงกเหลือง แมงบงก็อยากเด้นะ แมงบงก็มากินค่ะ
กำลังงามเลย
หมู่บ่ใหญ่พี่น้อง หมู่บ่ใหญ่ค่ะ เดี๋ยวต้องหาเบิ่งเพื่อนเพื่อนอีกก่อน หาเบิ่งเพื่อนเพื่อนอีกก่อน
หาทางไหนดอก นี่ทางไหนเพิ่นเพียงหาเบิดล่ะ แต่ที่พี่น้องมันเห็น มันบังเพิ่น
โอ้
ที่เพิ่นหาเพิ่นบ่เห็น
โอ้ย อันนี้ดอกน้อยๆค่ะ งามบ่พี่น้อง หาเบิ่งหมู่อีกค่ะหาเบิ่งหมู่อีก เหมือนเป็นนี่ปาน นี่ยังบ่เกิดพี่น้องแต่กำลังสิเกิด ผีเสื้ออยู่ค่ะ มันเป็นเห็ดละโงกบ่นะพี่น้อง เห็ดนาแหละ เห็ดนาแหละ นี่ดอกหนึงอยู่พุ่น อ่าคือเอายากแท้เนี่ยพี่น้อง หมู่เห็ดละโงกกันหน่อยๆนึง ว่าออกหมู่ใหญ่ เห็ดนาแหล่พอ อิหยัง กำลังงามค่ะ โอ้ย พี่น้อง นี่เฒ่าแล้ว